สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำตุ๊กตานะคะ ใส่ชุดดาวกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราก็จะทำเป็นเมจิกริงนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะถักโซ่หนึ่งนะคะ เพื่อล็อกห่วงนี้ไว้ จากนั้นนะคะให้ทุกคนถัก 5x นะคะ ลงไปในวงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นจุดที่เราจะปิดงานนะ เสร็จแล้วนะคะก็ให้เราดึงเส้นสั้นนะคะ เข้ามาให้มันชิดกันเลยนะคะ จากนั้นเราก็ปิดงานนะคะ ตรงจุดที่เราเริ่มต้นนะคะ ที่ดาจิ้มไว้ให้ดูเมื่อกี้เนาะต่อไปค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำแถวที่2กันเลยนะคะ เริ่มต้นค่ะเราก็จะถักโซ่หนึ่งนะคะ ในการเริ่มต้นแถว จากนั้นนะคะ แถวนี้นิดาจะถัก V นะคะจำนวน 5V นะคะ ลงไปในจุดที่เราปิดงานนะคะ ถัก V ค่ะ อันนี้เป็น V ตัวที่1จากนั้นนะคะเราก็จะถัก V นะคะ ต่อไปให้ครบทั้งหมด5ตัวค่ะ แถวที่2ก็เสร็จแล้วนะคะ ปิดงานค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นแถวที่3กันเลยนะคะ แถวที่3ค่ะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่1ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะถัก V นะคะ ลงไปค่ะในหลักเดียวกับที่เราปิดงานนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะถัก V ให้ครบทั้งหมด10ตัวนะคะ พอเราได้ V นะคะ ครบทั้ง10 V นะ จากนั้นค่ะเราก็ปิดงานได้เลยนะคะ แถวที่4นะคะ เราก็เริ่มต้นด้วยโซ่1นะคะ จากนั้นค่ะเราจะถัก V นะคะ ในตัวแรกนะคะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ จากนั้นถัก A นะคะ A ก็คือรวบ2หลักให้เป็นหลักเดียวนะคะ ตามที่นิดาถักเลยค่ะ จากนั้นนะคะ พอเราได้แบบนี้เนาะ เราก็ดูในวงเล็บนะคะ ที่นิดาวงเล็บไว้นะคะ เรานะคะก็จะถัก V นะคะ จำนวน 2V ค่ะ พอเรานะคะถักครบ 2V แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ถัก A นะคะ เรานะคะจะถัก 2V แล้วก็ A นะคะ แบบนี้จำนวน 4 ชุดนะคะ หลักสุดท้ายของแถวนะคะ เราก็จะถัก V ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดงานได้เลยนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแถวที่ 5 กันเลยค่ะ เรานะคะก็จะเริ่มต้นแถวด้วยการถักนะคะ โซ่1เหมือนเดิม จากนั้นนะคะเราจะถักW นะคะ W ก็คือ x 3 ตัวในหลักเดียวนั่นเองนะคะ เราได้นะคะ W แล้วเนาะ จากนั้นค่ะเราก็จะถักหลักถัดไปนะคะ ถัก x ค่ะ เราจะถัก x จำนวนทั้งหมด 4 หลักนะคะ เรานะคะจะถักซ้ำแบบนี้จำนวนทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ W x 4 หลัก W x 4 หลักอย่างเงี้ยนะคะ จนจบแถวเลยค่ะ เรานะคะก็จะได้เหลี่ยมนะคะของดาวแล้วนะคะ ก็จะออกมาลักษณะนี้ค่ะ ไปทำให้ครบทั้งหมดกันเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดงานได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแถวที่ 6 กันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็เริ่มต้นด้วยการถักโซ่1นะ จากนั้นค่ะนิดาก็จะถัก x นะคะ 1 ตัวเนาะค่ะ ต่อไปนะคะเราจะถัก W นะคะ คือ x 3 ตัวในหลักเดียวกันนะคะ ตามที่นิดาถักเลย จากนั้นนะคะให้ดูในวงเล็บเนาะ แพทเทิร์นนี้จะถักซ้ำกันทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ เราจะถัก 6x ค่ะ 1 2 3 นะคะ 4 5 ค่ะ 6 ค่ะ ตัวถัดไปนะคะ ถัก W นะคะ มันจะเป็นการขยายมุมของดาวนะคะ เราก็ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราถัก W เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะ ก็ให้เราถักซ้ำนะคะ จนครบทั้ง 4 ครั้งค่ะ พอถักครบ 4 ครั้งนะคะ ถัก W เสร็จแล้วนะ จากนั้นเราก็ถักค่ะ 5x นะคะ ลงไปค่ะ พอเราได้ 5x แล้วนะคะ จากนั้นก็ปิดงานเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะในแถวที่ 6 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแถวที่ 7 กันเลยนะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่ 1 เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราจะถัก x ค่ะ 2x นะคะ คนละหลักกันนะ แบบนี้ค่ะ พอเราได้ 2x แบบนี้นะคะ เราก็จะถัก W นะคะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นนะคะ ตามแพทเทิร์นในวงเล็บนะคะ ถัก 8x ค่ะ 1 นะคะ 2 3 ค่ะ 4 5 6 นะคะ 7 ค่ะ 8 นะคะ พอเราได้ 8 นะคะ หลักถัดไปนะคะ ให้เราถัก W นะคะ ค่ะ เราก็จะถักแพทเทิร์นเดิมนะคะ 8x แล้วก็ W นะคะจำนวน 4 ครั้งนะคะ พอจบครั้งที่ 4 นะคะ เราจะถึงตรงจุดนี้นะคะ พอเราถักจบนะคะตัว W นะคะ ครั้งที่ 4 แล้วเนาะ จากนั้นค่ะก็ให้เราถักนะคะ ก่อนจะปิดงานนะคะ ถัก 6x ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แถวที่ 7 เดี๋ยวเราไปเริ่มทำแถวที่ 8 กันเลยนะคะ แถวที่ 8 นะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่ 1 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะจำนวน 3 หลักค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะถัก W นะคะ ก็คือ x 3 ตัวในหลักเดียวกันนั่นเองนะคะ จากนั้นค่ะดูตามแพทเทิร์นในวงเล็บนะคะ เราจะถัก 10x นะคะ อันนี้ x ที่ 2 ที่ 3 ค่ะ ที่ 4 ที่ 5 ค่ะ ที่ 6 ที่ 7 นะคะ ที่ 8 ค่ะ ที่ 9 ที่ 10 นะคะ พอเราได้ 10x แล้วนะคะ จากนั้นก็ถัก W ค่ะ W นะคะก็จะตรงมุมของดาวพอดีนะคะ เราจะถัก 10x แล้วก็ W นะคะ แพทเทิร์นเนี้ยนะคะจำนวน 4 ครั้งนะคะ มันก็จะได้มาถึงมุมนะคะ ก่อนปิดงานตรงนี้นะคะ ก็ครบแล้วนะคะ 10x แล้วก็ W จำนวน 4 ครั้งนะคะ ต่อไปค่ะเราก็จะถัก x นะคะจำนวน 7 หลักค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ปิดงานได้เลย ต่อไปนะคะเราไปถักแถวที่ 9 กันเลยนะคะ แถวที่ 9 นะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่ 1 นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะถัก x นะคะจำนวนทั้งหมด 65 หลักนะคะ ก็จะได้จำนวนรอบดาวของเราเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ถักให้ครบจำนวนทั้ง 65 x เลยนะคะ กดหยุดไว้ก่อนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในแถวที่ 10 ค่ะ แถวที่ 9 นะคะ จบแล้วก็ปิดงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราค่ะมาเริ่มแถวที่ 10 กันเลยนะคะ แถวที่ 10 นะคะ ก็จะเป็นการลดหลักแล้วค่ะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่ 1 นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะถัก x นะคะจำนวน 3 หลักค่ะ พอเราได้ 3x แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ถัก a ค่ะ เราก็จะถัก a นะคะจำนวน 2 ครั้งนะคะ อันนี้ครั้งที่ 1 ต่อไปนะคะ ถัก a ค่ะ ครั้งที่ 2พอเราได้แบบนี้แล้วนะคะ เนี่ยนะคะ มันก็จะอยู่ตรงมุมนะ ต่อไปค่ะ เราดูแพทเทิร์นในวงเล็บนะคะ ก็ให้เราถัก 9x นะคะจำนวน 9 หลักค่ะ พอเราได้ 9x แล้วนะคะ จากนั้นเราถัก A ค่ะ ตรงมุมนะคะจำนวน 2A ค่ะ อันนี้ A ตัว 1 อันนี้ A ตัวที่ 2 นะคะ ค่ะ ก็ให้เราถัก 9x ค่ะ แล้วก็ 2A นะคะ แบบนี้จำนวน 4 ครั้งนะคะ พอครบ 4 ครั้งนะคะ เราก็จะถึงตรงนี้เนาะ จากนั้นค่ะเราก็จะปิดงานนะคะ ก่อนปิดงานเราต้องถัก x นะคะจำนวน 6 หลักก่อนนะคะ ตรงนี้นะ ค่ะ เราก็ได้ x 6 หลักนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะคะเราก็ปิดงานได้เลยนะ ค่ะ ก็จบแล้วนะคะ แถวที่ 10 นะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้เนาะ มันก็จะเริ่มเป็นโครงนะคะ เป็นรูปดาวขึ้นมาแล้วนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปทำแถวที่ 11 กันเลย เรานะคะก็จะเริ่มต้นถักแถวที่ 11 ด้วยโซ่ 1 เหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก x ค่ะจำนวน 2 หลักนะคะ ต่อไปให้เราถัก a นะคะจำนวน 2a ค่ะ ตรงนี้นะคะ a ที่ 1 มันก็จะเริ่มเห็นมุมนะคะชัดขึ้นนะ ต่อไปค่ะเราก็จะถัก a นะคะตัวที่ 2 นะ พอเราได้ a นะคะจำนวน 2 ตัวแล้วนะคะแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะก็ให้เราถัก x นะคะจำนวนทั้งหมด 7 หลักค่ะ พอได้ 7 แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะถัก a นะคะ 2a ค่ะ อันนี้ a 1 อันนี้ a ตัวที่ 2 นะคะ ค่ะ เราก็จะถักตามแพทเทิร์นในวงเล็บนะคะ 7x 2a นะคะจำนวน 4 ครั้งค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะถักมาถึงมุมนี้นะคะ พอเราถักถึงมุมสุดท้ายนะคะ ตรงนี้นะ ก็ให้เรานะคะถัก x ค่ะจำนวน 5x นะคะ ก่อนที่เรานะคะจะปิดงานนะ แถวที่ 12 นะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยโซ่ 1 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะจำนวน 2x ค่ะ 2 หลักนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก a ค่ะ ตรงมุมนะคะเหมือนเดิมเลย เรายังถัก a อยู่นะคะ เราจะถัก a ค่ะจำนวน 2a นะคะ อันนี้ a ที่ 1 ค่ะ มันก็จะชัดขึ้นนะคะ ตรงมุมเนาะค่ะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราไปถัก a นะคะ ตัวที่ 2 ค่ะ เราได้ a ตัวที่ 2 แล้วนะคะ จากนั้นให้เราดูในวงเล็บนะคะ เราก็จะถัก x นะคะจำนวน 5x ค่ะ พอเราได้ 5x นะคะ จากนั้นถัก a ค่ะจำนวน 2a นะคะ ตรงมุมค่ะ พอเราได้นะคะ 2a แบบนี้นะคะ ก็ให้เราถักซ้ำนะคะ 5x 2a นะคะ แบบนี้จำนวนทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ ค่ะก็จบ A แล้วนะคะ 2A นะคะ สุดท้าย จากนั้นค่ะก็ให้เราถัก x นะคะ อีกจำนวน 3x ค่ะ ลง 3 หลักที่เหลือนี้นะคะ ก่อนที่เราจะปิดงานในแถว 12 นี้ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราไปเริ่มแถวที่ 13 กันเลยค่ะ มันก็จะเริ่มชัดขึ้นนะคะ เป็นดาวมากขึ้นนะ แถวที่ 13 นะคะ เราจะเริ่มต้นด้วยโซ่ 1 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก x ค่ะ 2x จำนวน 2 หลักนะคะ ต่อไปค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะถัก a ค่ะ เราจะถัก a นะคะ แถวนี้เราจะถักแค่ตัวเดียวนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะจำนวน 5x ค่ะ 1 นะคะ 2 ค่ะ 3 4 ค่ะ 5 นะคะ จากนั้นถัก a ค่ะ ค่ะ เราจะถัก 5x แล้วก็ A ซ้ำอย่างเงี้ยนะคะจำนวนทั้งหมด 4 ครั้งนะคะ ถึงตัว A ตรงนี้นะคะก็คือจะเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเหลือ 3 หลักให้เราถัก x นะคะ ใส่ลงไปค่ะ 1 2 นะคะ 3 ค่ะ จากนั้นนะคะเราปิดงานได้เลย เสร็จลงแล้วนะคะ แถวที่ 13 ค่ะ ก็เป็นรูปดาวแบบชัดเจนมากแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในแถวที่ 14 แถวที่สุดท้ายของเราแล้วนะคะ แถวที่ 14 นะคะ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการถักโซ่1นะคะ เหมือนเดิมเลย จากนั้นนะคะเราก็จะถัก x นะคะ 2x ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะถัก A นะคะ ตัว A เนี่ยจะอยู่ตรงมุมนะคะ แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะเราก็จะถัก 2x นะคะ อันนี้นะคะก็คือ 1 ชุด 2x A 2x ค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะจำนวน 5 ครั้ง ตรงที่เป็นตัว A นะคะ มันจะอยู่ตรงมุมค่ะ นิดาไม่ได้ถักให้ดูทั้งหมดเนาะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ถักให้จบแถวเลยนะคะ ค่ะ ตัวสุดท้ายของแถวนะคะ ก็คือ x 2 ตัวแบบนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับชุดดาวนะคะ ก็ปิดงานได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะให้ดึงไหมขึ้นมาไว้นะคะ ยาวนิดนึงนะ แล้วก็ตัดค่ะ เพื่อที่เราจะเอาไว้เย็บนะคะ ให้ติดกับตัวหัวตุ๊กตานะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลย เรานะคะก็จะค่อยๆใส่ใยสังเคราะห์ลงไปนะคะ เราจะเติมเต็มตรงมุมนะคะ ให้มันตึงก่อนนะคะ ค่อยๆใส่นะคะ ทั้ง5มุมเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานำหน้าตุ๊กตานะคะ ที่ดาสอนถักไปแล้วนี่ดามีคลิปสอนนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะค่ะ เราก็จะนำนะคะ ส่วนที่เป็นด้านเชื่อมต่อเนี่ยไว้ข้างในนะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ ตรงกลางของดาวแบบนี้เลยนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะนิดาก็จะใช้เข็มนะคะในการเกลี่ยนะคะ ตัวใยสังเคราะห์ที่มัน โผล่ขึ้นมานะคะ ให้มันลงไปนะคะ ส่วนตรงไหนนะคะที่มันยังไม่พองนะคะ หรือมันยุบนะคะ ก็ให้ใส่ใยสังเคราะห์เพิ่มเข้าไปเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาทำผมนะคะของน้องตุ๊กตากันเลยนะคะนิดาก็จะเริ่มทำโดยการถักโซ่นะคะจำนวน7โซ่ค่ะ 1 2 3 4 5 นะคะ 6 ค่ะ แล้วก็โซ่ที่ 7 นะคะ ค่ะจากนั้นค่ะเราก็จะถัก X นะคะ ลงโซ่หลักที่ 6 นะคะ ค่ะตรงนี้นะคะนิดาก็จะติดเข็มกลัดไว้นะคะ เป็นสัญลักษณ์ว่าอันนี้คือจุดนะคะที่เราเริ่มต้นไว้นะ ค่ะจากนั้นเราก็ถัก X นะคะ ตัวที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 กันนะคะ จากนั้นค่ะก็จะ C นะคะ slip stitch ลงหลักนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะถักโซ่1นะคะ พลิกงานกลับค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะถัก C นะคะ slip stitch ลงหลักนี้นะคะ ถัก X ค่ะ ตัวที่1 X ตัวที่2นะคะ X ตัวที่3ค่ะ X ตัวที่4นะคะ X ตัวที่5นะคะ เราจะถักลงบนหลักที่เราติดเข็มกลัดนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มถักโซ่1ค่ะ พลิกงานกลับนะคะ จากนั้นถัก X นะคะ ลงหลักตรงนี้นะคะ 1x ค่ะ 2x ค่ะ 3 4 นะคะ 5 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ปิดงานนะคะ ลงตรงนี้นะคะ ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ ต่อไปให้เราถักโซ่1ค่ะ ต่อไปนะคะให้เราพลิกงานกลับถัก C นะคะ ตรงนี้ค่ะ จากนั้นนะคะถัก X ค่ะ 1 2 3 นะคะ 4 ค่ะ 5 นะคะ จากนั้นค่ะ ถักโซ่1นะคะ พลิกงานกลับค่ะ ถัก X นะคะ 1 ค่ะ 2 3 4 พอได้4นะคะ ตรงนี้5ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ปิดงานนะคะ ตรงหลักสุดท้ายได้เลยค่ะ ค่ะก็เสร็จแล้วนะคะ ผมน้องตุ๊กตานะ ถ้าใครจะทำกว้างกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็ถักกลับไปกลับมาแบบนี้เนาะ ค่ะ จากนั้นนะคะ เราล็อกค่ะ เราตัดไหมได้เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรานำมาประกอบกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนที่ดาชอบมากที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเราทำเสร็จหมดแล้วเนาะ เราก็มาติดตาค่ะ ตานะคะนิดาจะให้ห่างกันนะคะจำนวน3หลักนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็เก็บปลายไหมนะคะ ลงไปข้างๆด้านตัวตุ๊กตาได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะสีปากนะคะ นิดาก็จะใช้เป็นสีแดงเนาะ จะใช้สีเดียวกับของนิดาหรือว่าใช้สีอื่นก็ได้นะคะ ค่ะเราก็ทำหน้ากับตากับปากเสร็จเรียบร้อย จากนั้นนะคะนิดาก็จะใช้กาวนะคะ แปะผมค่ะของน้องตุ๊กตานะ เราก็ดันเข้าไปแบบนี้นะคะ โอเค ก็จะได้ทรงผมหน้าม้าแบบน่ารักน่ารัก จากนั้นก็ปัดแก้มน้องนิดนึงค่ะ ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็ใช้ไหมนะคะ ที่เราเหลือไว้เย็บหน้าน้องนะคะ กับชุดเข้าด้วยกันเนาะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมกัน และก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ